ครับสวัสดีครับทุกท่านนะครับที่ติดตามช่องทอแสงมิวสิคสุรินทร์นะครับ วันนี้จะพามาดูสินค้าในร้านนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ
ไม่ต้องมาถ่ายเหล้าขาวเด้อ
มาดูมาดูเลยนะครับ นี่ตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วใบละห้าร้อยนะครับ กระแทกข้างนะครับ ใครสนใจก็ ต่อสอบถามได้ครับยี่สิบเอ็ดนิ้ว แหลกตัวนี้ติดจองแล้วนะครับ นี่ตู้ตู้ไลท์นะครับของค่าย ไอ เอส พี เอ็ม นะครับอืม มีอยู่สี่ใบนะครับเสียงกลางนะครับ มีอยู่สี่ใบอยู่นี่สองใบนะครับนี่ อยู่นี่สองใบ อันนี้ขายใบละสี่พันแปดนะครับพร้อมดอกนะครับ ดอกเป็นดอก คาเนะ ชนะเลิศนะครับ แหลมเจ็ดห้าศูนย์ปากลายเลนะครับ นี่ครับ ใบละสี่พันแปดนะครับ ของ เอส พี เอ็ม นะครับ แล้วนี่ตู้เบสครับ แผ่นดินไหวช่างโจ้นะครับร้อยเอ็ด พร้อมดอกนะครับ ดอกก็เป็นดอกที่มาจากอาจารย์โจ้นะครับทาดานะครับ ดอกมากับตู้เลยนะครับ ขายใบละ สี่พันแปดร้อย นะครับแผ่นดินไหวพร้อมดอกครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สี่ สี่พันแปดร้อย นะครับพร้อมดอก สภาพตู้ก็ ยังยังสภาพดีนะครับ สภาพตู้ก็ยังสวยอยู่ครับนี่ ดูครับแผ่นดินไหวนะครับอาจารย์โจ้ร้อยเอ็ดครับ สภาพก็ยังสวยอยู่ครับ มีสี่ใบนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ Power เอฟ เอ นะครับ ลูกค้านัดรับพรุ่งนี้ครับ ส่วนตัว C Channel ตัวนี้ ก็วันจันทร์นะครับลูกค้านัดรับ ซี เอ สิบแปด ตัวนี้นะครับ เก้าพันห้าร้อย ลูกค้าว่าพรุ่งนี้จะมาดูนะครับ ครับ นี่ครับมาลานี่พอสมาลานี่ครับ สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ นะครับ สภาพก็ใหม่เลยนะครับ ใหม่ๆขาย เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ มาลานี่นะครับสภาพใหม่ๆเลยนะครับ นี่ เก้าพันห้าร้อย บาท สนใจก็โทรสอบถามได้ครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ Power เอ เจ ครับมีสองแท่นครับสวยๆเลยครับนี่ สวยๆเลยครับมีสองแท่นนะครับ Power เอ เจ แท่นละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่ง ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ Power เอ เจ ครับสวยๆเลยครับสวยๆ สวยจริงๆครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่แหละครับแหลก แปด ยู ครับ แปด ยู สิบเจ็ด นิ้วครับ แปด ยู สิบเจ็ด นิ้ว ใส่เครื่องปรุงได้พอดีเลยนะครับ แปด ยู สิบเจ็ด นิ้ว สองพันสองร้อย รวมส่งครับท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ สองพันสองร้อย รวมส่งครับ ไปเป็น power ครับ Vortex นะครับ Vortex สามพันหกร้อย มีสองแท่นนะครับสภาพสวยๆเลยครับใหม่ๆภาพสวยๆใหม่ๆรุ่นตัวการ์ตูนนะครับตัวนี้ สวยๆใหม่ๆเลยครับรุ่นตัวการ์ตูน
ไม่ใช่
ขาย หมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับรวมส่งครับ ขาย หมื่นเก้าพันห้าร้อย
จำได้ศูนย์เลย
ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สอง ศูนย์ สาม แปด หนึ่ง แปด สอง นะครับ
ทีพีโอเอาลงข้างล่างแล้ว
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้
ก็ลงข้างล่างก็ไปใส่กระมัง
ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ
เอาใส่ตะกร้าโต๊ะ
ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องทอแสงมิวสิคสุรินทร์ด้วยนะครับ ครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ใส่เสื้อในขา